สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีอ่า Daihatsu Move ครับมานำเสนอกันนะเป็นรถเคคาอีกหนึ่งรุ่นนะที่ค่อนข้างจะเป็นรุ่นใหม่นะ ตัวนี้เป็น แอล เก้าร้อย ครับทะเบียนแท้ครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ ส่วนเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงเลยครับตัวนี้วางเป็น เค สาม มานะครับนะ เจ้า Move นี่ถือว่าเป็นรถเล็กที่พละกำลังนี่เอาเรื่องเลยนะสำหรับใครที่อยากจะได้เอาไว้ใช้ขับขี่ต่างจังหวัดด้วยนะไม่ต้องห่วงเลยครับ เค สาม นี่จะเป็นตัว หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับนะพลังเหลือเฟือแน่นอนครับกับรถเล็กๆแบบนี้นะ คันนี้เป็นล้อแท้นะครับเบรกแท้ครับ ดิฟฟี่แท้นะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้หลังคามีสลูปนะทุกอย่างนี่ลงเล่มเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ลงเล่มหมดแล้วนะครับนี่สภาพ แบบนี้เจ้าของตั้งราคาไว้ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะ สี่แสนห้าหมื่น บาทใครอยาก ได้รถเคคาเล็กๆรุ่น ใหม่ๆนะครับก็ลองดูคันนี้นะครับ ถือว่าเป็น รถเล็กที่พละกำลังนี่ใช้ได้เลยนะครับนะ นี่ ลองดูแล้วกันครับเราเจอก็มาชี้เป้ากันให้นะครับผมทิ้งลิ้ง Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะ สามารถเข้าไปพูดคุยติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับแล้วก็ถูกใจยังไงก็ลอง ไปลองขับลองเทสดูด้วยแล้วกันนะครับนะเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ